มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มักเขียนและอ่านผิด ตอนที่ 3 ค่ะ ขมุกขมัว อ่านว่า ขมุกขมัว ปรัมปรา อ่านว่า ปะรำปะรา หวงแหน อ่านว่า หวงแหน โฉนด อ่านว่า ฉะโนด สวรรคต อ่านว่า สะหวันคต อุณหภูมิ อ่านว่า อุณหภูมิ กลวิธี อ่านว่า กลวิธี กำสด อ่านว่า กำสด ทิฐิ อ่านว่า ทิฐิ ธารกำนัล อ่านว่า ธารกำนัล หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ